การเพิ่มเพื่อนใน TikTok ทำยังไง แล้วดูได้ไงว่าคนนั้นเป็นเพื่อนกับเราแล้วนะครับ เดี๋ยวครูจะสอนนะครับวันนี้ก็หลายคนอาจจะอยากเพิ่มเพื่อนใน TikTok นะครับให้แต่ละคนเป็นเพื่อนกันเนี่ย แต่บางคนสงสัยนะครับว่ามันคือยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวครูขอบอกก่อนแล้วกันนะครับเคลียร์ประเด็นแรกก่อนนะว่า ถ้าเราอยากเพิ่มเพื่อนใน TikTok เนี่ยวิธีการคือการที่เราต้องไปติดตามเขา แล้วเขามาติดตามเรา นั่นคือการที่เราเป็นเพื่อนกันแล้วเรียบร้อยปุ๊บ แต่ทีนี้เนี่ยคุณอาจจะดูว่าคนที่คุณไปติดตามเขาเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับคุณแล้วหรือยังให้ทำแบบนี้มาตามมาเลยก็อันดับแรกนะครับให้เข้าแอป TikTok นะเพื่อนๆหลังจากนั้นนะครับก็ให้คนเนี่ยเข้ามาที่ตรงหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับหรือแตะที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้เนี่ยมันจะเข้ามาหน้าโปรไฟล์ แล้วเราอยากจะดูคนที่เราติดตามเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกับเราแล้วหรือยังให้คุณแตะคำว่าคนที่คุณกำลังติดตามอยู่ following นะครับแตะลงไป ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีรายชื่อเยอะแยะมากมายนะครับที่เราติดตามเขาและเขาติดตามเรา แต่รายชื่อทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นรายชื่อที่เราติดตามเขาอย่างเดียวก็ได้ ดังนั้นเนี่ยคนที่ขึ้นคำว่า friend เนี่ยครับผมคือคนที่เป็นเพื่อนเราแล้วเรียบร้อยเข้าใจป่ะเพื่อนๆเห็นป่ะเนี่ยคำว่า friend เนี่ยคือเพื่อนกันแล้วเรียบร้อย แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากถามครูว่าเอาครูแล้วถ้าอยากดูตรงหน้าของเขาเนี่ยเราจะดูยังไงนะครับก็แตะลงไปนะอันนี้มันลูกศิษย์ครูนะครับครูสกาย เนี่ยเราก็ดูได้นะครับว่าถ้าเป็นรูปหัวคนอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วเป็นรูปเครื่องหมายแบบชี้แบบลูกศรสวนทางกันเนี่ยคือเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับก็วันนี้นะครูก็เชื่อนะครับว่าครูสามารถปลดล็อกกับคุณได้ทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเราจะทำให้แต่ละคนเป็นเพื่อนเราได้ยังไง ก็เขาติดตามเราเราติดตามเขาแล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะเช็คอีกทีว่าเขาเนี่ยคนที่เราติดตามเขาแล้วเนี่ยเขาเป็นเพื่อนเราแล้วหรือยังเขาติดตามเรากลับแล้วหรือยังนะคุณก็มาเช็คในโปรไฟล์เขาก็ได้ หรือเช็คแบบที่ครูบอกว่าเป็นคำว่าเพื่อนแบบนี้แล้วหรือยังอ่ะเนี่ยเป็นเพื่อนแบบนี้แล้วหรือยัง ถ้าเป็นแล้วก็เป็นเพื่อนกันแล้วนะครับ โอเคไหมก็ไม่ยากนะครับ ก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ ใครนะครับผมก็ฟังถึงตรงนี้แล้วก็ฟังไม่ทันไม่เข้าใจก็ฟังอีกรอบหนึ่งคุณมั่นใจนะครับว่าฟังแล้วเข้าใจแน่นอนนะ ไปลองดูนะ เห็นไหมครับเพื่อนๆวิธีการเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ ก็กดตามได้เลยเนาะแล้วก็ก็ปลดล็อกให้กับทุกคนแล้วล่ะว่าการจะเป็นเพื่อนกันทำยังไงใน TikTok แล้วก็รวมถึงว่าเราจะเช็คยังไงว่าเขาเป็นเพื่อนเราแล้วหรือยังไปลองทำดูนะครับแล้วใครสงสัยอะไรเงี้ยก็พิมพ์ถามไม่ได้เดี๋ยวครูจะมาตอบเนาะ ถ้าคลิปนี้คิดว่าเจ๋งคิดว่าดีก็ช่วยกดครูกดไลค์กดแชร์ไปหน่อยแล้วกันนะ ก็แหมสะใจจังเลยนะ หาไม่เจอสักทีว่าดูยังไงว่าเขาติดตามเราหรือจะเพิ่มเพื่อนยังไง ก็ พิมพ์คอมเมนต์ให้กับครูเนาะว่าโอเค เจ๋งจังเลยหรือไม่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กับครูแล้วกันนะครับ ทุกคนเอาเป็นให้คนที่เขาไม่รู้ได้รู้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆครูฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ใครชอบความรู้แนวจับมือสอนทำออนไลน์โดยเฉพาะการทำโซเชียลมีเดียต่างๆนะ Facebook TikTok IG Line YouTube ทุกช่องทางนะครับหมดทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยเนี่ย Line @LineOA อะไรแบบเนี้ยหรือ Line Voom อย่างเงี้ยเนี่ยแก๊งเดียวกันนะครับ แก๊ง Line ก็ ติดตามคุยได้นะครับ แล้วใครเนี่ย ชอบอะไรอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้ เดี๋ยวครูมาทำคลิปให้ยังไงวันนี้ครูขอไปก่อนนะครับ ก็รักทุกคนมากๆนะ ไปแล้วบ๊ายบาย